หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จไปโปรดพระประยุรญาติซึ่งทำให้พระราชบิดาก็คือพระเจ้าสุทโธทนะได้บรรลุพระสกทาคามีนางมหาประชาบดีซึ่งเป็นพระน้านางเนี่ย ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยหลังจากนั้นอีก3 วันก็เป็นวันแต่งงานของเจ้าชายนันทะซึ่งเป็นน้องชาย วันนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จไปบิณฑบาตที่พระราชวังเมื่อเสร็จแล้วก็ส่งบาตรให้เจ้าชายนันทะเจ้าชายนันทะก็รับบาตรมาก็ถือบาตรตามไปจนถึงพระวิหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสถามเจ้าชายนันทะว่า นันทะ เธอจะบวชไหม เจ้าชายนันทะก็ตอบด้วยความเกรงใจด้วยความเคารพว่าจะบวชพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ให้บวชให้ เจ้าชายนันทะเมื่อบวชแล้วก็มีความกระวนกระวายนึกถึงแต่นางชนบทกัลยาณีที่เข้าพิธีแต่งงานด้วยกัน พอนานเข้านานเข้าก็ทนไม่ไหวก็ได้พูดกับเพื่อนสหธรรมิกว่าประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ละจะลาสิกขาละ เรื่องก็ไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้มาพาพระนันทะไปชมสวรรค์ ก็ได้จับที่แขนแล้วก็พาพระนันทะไปด้วยฤทธิ์ ก็ผ่านทุ่งนาเห็นนางลิงจ๋อนั่งอยู่บนตอไม้ที่กลางทุ่งนาที่ถูกไฟไหม้ทั้งขนก็ถูกไฟไหม้หูก็ขาดหางก็ขาดพาไปที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ดลบันดาลให้พระนันทะเนี่ยได้เห็น นางเทพอัปสร500นางที่บำรุงบำเลอ ท้าวสักกเทวราชหรือว่าพระอินทร์อยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสถามว่าเป็นยังไงบ้างนางเทพอัปสรเนี่ย สวยไหมน่าชื่นชมยินดีไหม เทียบกับนางชนบทกัลยาณีแล้วเป็นยังไงเจ้าชายนันทะก็บอกว่าถ้าเทียบนางชนบทกัลยาณีกับนางเทพอัปสรแล้วเนี่ยนางชนบทกัลยาณีก็เหมือนนางลิงจุ่นหูขาดหางขาดที่ถูกไฟไหม้อยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสกับพระนันทะว่า นันทะ ถ้าตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย ถ้าอยากได้นางเทพอัปสร ก็จะประกันให้ เมื่อกลับมาแล้วเจ้าชายนันทะก็ ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ก็เลยปลีกตัว ปฏิบัติธรรมจนบรรลุอรหันต์ ต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสยกย่องพระนันทะว่า เป็นเลิศในด้านผู้สำรวมอินทรีย์ การออกบวชเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องตัดใจหลายๆเรื่อง ดังนั้นการออกบวชแล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมเนี่ยมีอานิสงส์มาก และผู้ที่มีส่วนในการบวชจะเป็น คุณพ่อคุณแม่ที่อนุญาตให้บวช หรือว่าผู้ที่ชักชวนให้มาบวชเนี่ยก็จะมีอานิสงส์มากไปด้วย ฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานด้วยนะ เจริญพร